ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม The Mister Iseeyou นะอืมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมโยกังนะอยู่ห้องศูนย์สองอีกแล้วแม่ง อาการแหลกเลยก็แหลกใช้ได้อยู่ทีเดียวครับ แต่เราจะมาออฟสุสานนอกครับ นอกนอกแปดครับ โอเคบวกหนึ่งเลยนะ บวกสองครับ บวกสามครับ บวกสี่ครับ บวกห้าครับ บวกหก เจ็ดเชี่ยล้มเหลว นั่นไง เจ็ดล้มเหลวเลย แม่งเสียเซลล์ครับเจ็ดล้มเหลว โอ้โหอะไรวะ ฮ่าเอ้ย เจ็ดล้มเหลวกูต้องไปหายันสิบเปอร์ในคลังเลยครับ เราต้องไปเบิกของในคลังแหละตอนนี้ สิบเปอร์สิบเปอร์สิบเปอร์สิบห้าสิบห้าอีกสิบห้าสิบเปอร์ โอเคสิบเปอร์ อ่ะตายแล้ว จากนั้นเราก็ไป หานอกต่อ ไอ้นอก นอกเราต้องหาร้านที่ถูกที่สุด ใช่ไหม เฮโย โอ้โน ไม่มีนอกครับไม่มีนอกโอ้โหนอกสาม เอ็ม จะบ้าเลย เมื่อกี้กูเพิ่งดึงมาสอง เอ็ม เอง ป้าป้าป้า สาม สองจุดสาม เลเข้ามา สองจุดสามพอดี พอดีนี่แหละถูกที่สุดกูว่า ถ้าแถวนี้นะ เฮ้ยอย่าบอกกูดึงธาตุผิดนะเออนอกเฮ้ยทำไมกูมีเก้าก้อนเลยกูดึงแปดก้อนเอาเฮียกูลืม ภายในกู คือในตัวมีอยู่ก้อนหนึ่งโอเค ช่างแม่งมัน ห้า หก เฮ้ยหกล้มเหลวอีกแล้ว เราล้มเหลวมันสองรอบแล้ว เชี่ยเอ้ย นอก หกยังเลยกี่ก้อนห้าก้อน เฮ้ยเราล้มเหลวมาสองแล้วนะ อะไรของนายเนี่ยชุดสุสานแม่ง กูจะไม่บวกธาตุเดียว กูจำไว้เลยแม่งมันมันบวกยากนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่า บวกหกสำเร็จนะ บวกเจ็ดอ่ะ บวกเจ็ดสำเร็จแล้วนะ บวกแปด เอ้ย โอ้โห แม่งกว่าจะติดแปด กูแหกไปสองรอบสัสเอ้ย โคตรห่านะครับ เยสเค ติดไปแล้วแปด โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับนะ ก็บ๊ายบายลาไปก่อนนะ กว่าจะติดนะแหกไปสองรอบเลย ไว้เจอกันใหม่นะ กับผม TheMr.Iseeyou ครับ